สวัสดีครับ สวัสดีชาว พี เอส Design ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู รถคันนี้หน่อยนะครับ ซึ่งคันนี้ เขา ทำไปนานแล้ว ประมาณสัก ห้าหก ปีละ แล้วก็ ใส่แบตไป สองลูก คือลูกหน้า ลูกนี้นะ แล้วก็ ลูกหน้าอีกหนึ่งลูก ก็คือตอนทำมันคือใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ย แล้ว วันนี้เขาเข้ามาก็คือว่าแบตเตอรี่สองลูกเนี่ยเสียแล้ว ทีเนี้ยก่อนหน้านี้ คือ มันมีปัญหาคือ ไดชาร์จเข้าไหม้ นะครับ ไดชาร์จเข้าไหม้ นะครับ เขาก็ไปเปลี่ยนมา พอไปเปลี่ยนมาปุ๊บ มันเหมือนกับมันจะมีอาการคือ สตาร์ทไม่ค่อยติดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทีนี้ เขาไม่รู้หรอกว่าแบตมันเสียหรือไม่เสีย เขาเลยบอกว่าแบตอะเหมือนจะเสีย แต่ทีนี้ผมจะบอกก่อนนะครับ แบตเตอรี่อะ ห้าหกโอ้โห มันอยู่ได้นานเกินนะฮะ ห้าหกปีเนี่ย แบตเตอรี่มันใส่สองลูกนะครับ อาการที่ไดมันเสีย ผมจะบอกก่อนว่า แบตเตอรี่อ่ะมันน่าจะมีลูกใดลูกหนึ่งเสีย นะครับ แล้วไดอ่ะมันทำงานหนัก คือมันทำงานตลอดนะฮะ เวลาขับอ่ะ มันจะไม่ตัดนะครับ หรือแบตเตอรี่ที่ใช้อายุเกินสองปีขึ้นไปแล้วนะครับ ไดมันก็จะทำงานหนัก เพราะว่าค่าโอห์มเขาสูงนะครับ นะครับ แบตเตอรี่เขามีค่าความเสื่อมของเขานะครับ มันก็มีความต้านทานสูงขึ้น ทำให้ไดทำงานหนัก ทีนี้มันอาจจะมีลูกใดลูกหนึ่งที่เสียก่อน แล้วไดมันทำงานตลอดนะครับ ไดมันก็เลยพัง นะครับ เพราะว่ารถอ่ะ ถ้าได บางคนก็บอกว่าใส่ไดหลาย เอ่อ แบต ใส่แบตหลายลูกแล้วไดพัง ไม่ใช่นะฮะ ครับ ไม่เกี่ยวนะครับ แบตเตอรี่คือมันพังนะครับ ไดมันถึงพัง นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไม่พัง ไดไม่พังครับ เพราะว่ามันจะปั่น ชาร์จแค่นิดเดียวมันก็เต็มนะครับ มันก็ตัดแล้ว นะครับ อาการเนี้ยคือแบตเตอรี่มีลูกใดลูกหนึ่งเสีย นะครับ แล้วก็ มันจะดึงกันนะครับ สมมติลูกหลังเสีย มันก็จะดึงลูกหน้าเสียด้วย นะครับ เวลาแบตเตอรี่เปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนพร้อมกันนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนไม่พร้อมกันคุณก็ต้องนับ ลูกหน้านะครับ ว่าอยู่ได้กี่เดือนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เพราะว่ามันพ่วงกันนะยังไงมันก็มองไม่ มันไม่รู้เลยว่าลูกใดลูกหนึ่งเสียนะครับ ถ้าเราไม่ชักขั้วออกนะครับ กรณีที่ใส่แบตเตอรี่หลายลูกนะครับ หรือว่าสองลูกขึ้นไปนะครับ ถ้าใส่ไม่แบตใหม่ไม่พร้อมกันนะครับ แนะนำให้นับอายุมันนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค ไม่งั้นมันจะดึงสองลูกเสียพร้อมกันนะครับ คุณจะเสียตังค์หลายทอดนะครับ อาการนี้คือมันใส่พร้อมกัน อายุมันน่าจะมีลูกใดลูกหนึ่งคือเสียก่อน นะครับ แต่รอบนี้มาคือเสียทั้งลูกเลย เอ้ยเสียทั้งสองลูกเลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้คือ ทำไดพังไว้ด้วย กรณีไดพังรับประกันเลยครับ จะมีแบตเตอรี่ลูกใดลูกหนึ่งเสีย นะครับ แล้วก็จะดึงไดพังเลย อันนี้สำหรับรถที่ใส่เครื่องเสียงแล้วก็มีแบตสองลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ กระบะหรือรถเก๋งก็แล้วแต่นะครับ อาการเดียวกันหมดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เสียนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่สองลูกเลยนะครับ ลูกหน้าเป็น ดี ไอ เอ็น เหมือนเดิมนะครับ ลูกหลังเป็น Amailon ตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าจะเป็น หนึ่งศูนย์ห้า เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น หนึ่งหนึ่งห้า ให้เลยนะครับ ก็ ไม่ คุ้มนะ <laughs> คันนี้แบตเตอรี่ <laughs> ห้าหกปีแล้วไม่ไม่ได้เปลี่ยน ก็เพิ่งจะมาเสียตอนไดเสียนี่แหละ แล้วเขาก็ ก็ไปเปลี่ยนไดมาแล้วมันเหมือนกับ ทางร้านไดเขาบอกว่าใส่แบตเตอรี่เยอะไม่ได้นะครับ อาการนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับใส่เยอะไม่เยอะนะครับ อาการนี้คือแบตเตอรี่เสียนะครับ แล้วก็จะดึงให้ไดอะเราไหม้ด้วย เพราะมันทำงานหนักนะครับ ค่าโอห์มมันสูง อ่า ก็เดี๋ยวฝากไว้ครับสำหรับ ใครรถคันไหนที่ใส่แบตเตอรี่หลายลูก นะครับ แล้วก็หรือสองลูก ถ้าใส่พร้อมกัน ก็ตรวจเช็ค ถ้าเริ่มมีอาการที่แปลกๆนะครับ แต่ถ้าใส่ไม่พร้อมกันนะครับ ลูกบางทีรถใหม่เงี้ย ทำเครื่องเสียงขับสักปีหนึ่งอ่ะ ลูกหน้ายังไม่เปลี่ยน ใส่ลูกหลังเพิ่มใหม่เนี่ย คุณต้องนับลูกหน้าให้ดีนะครับ ว่าครบสองปี หรือครบปีกว่า บางลูกก็ใช้ได้แค่ปีกว่านะครับ นะครับ ก็ตรวจเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะเสียทั้งหมด นะ แต่ว่าถ้าทำใหม่เลยเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งสองลูกเลยก็มันจะไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นแบตน้ำธรรมดา กับเป็น ดี ไอ เอ็น หรือเป็น Amailon หรือเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะทนเนี่ย เอ่อ ก็ มันจะอายุใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเป็นแบตน้ำเติมน้ำกรด เติมน้ำกลั่นเนี่ยไอแบตเตอรี่พวกนั้นจะอยู่ได้ไม่นานนะ ปีกว่าเผลอๆก็จะไม่จะไม่ไหวแล้วนะครับ ค่า ซี ซี เอ ลด ค่าโอห์มสูงนะครับ ก็ตรวจเช็คกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ ใครที่ใส่แบตเตอรี่สองลูกนะครับ ก็ตรวจเช็คหน่อยครับ ไม่งั้นคุณจะเสียตังค์เปลี่ยนไดอีกนะครับผม